มาค่ะ ใครที่มีริ้วรอยขาดความ glow ความใส โดยเฉพาะ สามสิบ up ขยับเข้ามา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่GIFTGAY RATHA Channel นะคะโรจูคิสซึ่งเป็นแบรนด์ของเกาหลีเขาก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ลายใหม่มา จริงๆเขาก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ลายล่าสุดของเขาเลยแล้วกันนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย กระชับผิวแล้วก็ฟื้นฟูผิวให้มีความกระจ่างใส ที่เก๋ใช้ก็มีด้วยกันอยู่ สาม ตัวนะคะ ก็คือเซรั่ม แล้วก็มีครีม มีชีสมาร์ค มาพูดถึงส่วนผสมหลักแล้วก็ส่วนผสมที่สำคัญของเขามีอยู่หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมที่อยู่ในทั้งสามผลิตภัณฑ์ที่จะมาพูดในวันนี้ นั่นก็คือบากูชิล บากูชิลก็คือพืชสมุนไพรทำหน้าที่คล้ายกับเรตินอลแต่ว่ามีความอ่อนโยนกว่า แล้วก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่ามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนนะคะ Firm Poreless Red Serum ลดเลือนริ้วรอย คืนความกระชับ glow ใส เขาก็จะช่วยเรื่องริ้วรอย ลดความหมองคล้ำของผิว รูขุมขนกระชับ แล้วก็ผิวหน้ามีความ firm ขึ้น ส่วนผสมที่สำคัญของเขาก็จะมีบากูชิลนะคะ ซึ่งจะมีความเข้มข้นสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ boost คอลลาเจน กระตุ้นการสร้างอิลาสติน ลดเลือนริ้วรอย เสริมความกระชับให้กับผิว ทำให้ผิวมีความนุ่มเด้ง อิ่มฟู แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ไนอาเซนาไมด์ลดเลือนจุดด่างดำบนใบหน้า พร้อมให้ความกระจ่างใส เรดเซรั่ม เซรั่มเนื้อสีแดงเข้มข้น ซึ่งเป็น Red Ginseng โสมแดงจากเกาหลี ตัวนี้ก็จะช่วยให้การซึมซาบที่ดีแล้วก็ไม่มัน เนื้อเซรั่มเขาเป็นเนื้อเจลใสสีแดงนะคะ ใช้เป็นขั้นตอนแรกหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึมง่ายซึมไวก็คือเกลี่ยแป๊บเดียวก็ซึมแล้ว เก๋ใช้มาครบ ห้า วันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าหน้าตึงค่ะคุณขา ผิวหน้ามีความเต่งตึง ผิวมีความกระชับขึ้น รูขุมขนก็กระชับ ผิวก็มีความเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องริ้วรอยเก๋ยังไม่เห็นผลนะคะ แต่ด้วยผิวหน้ามีความตึงกระชับขึ้น เขาก็จะช่วยดึงริ้วรอยเล็กๆให้มันออกจากกัน ก็ทำให้เสมือนว่าริ้วรอยเล็กๆนั้นมันเลือนหายไป ซึ่งก็ดีนะคะ เขาก็ช่วยทำให้ผิวหน้ามีความเรียบเนียน แล้วก็มีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น แล้วที่เห็นชัดเจนเลยก็คือผิวหน้าเก๋มีความใส มีความสดใส มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นส่วนความชุ่มชื้นเขายังให้เก๋ได้ไม่เพียงพอนะคะ เก๋ยังคงต้องไปพึ่งมอยเจอไรเซอร์จากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอยู่ ตัวต่อไปนะคะ Firm Poreless Red Day Cream เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวก ลดเลือนริ้วรอย เผยผิวดูอ่อนเยาว์ glow ใสภายใน ห้า วัน เขาก็จะมี Red Ginseng ต่อต้านผิวโทรมผิวที่มีความเหนื่อยอ่อนล้าให้มีความ glow ใสแล้วก็ดูอ่อนเยาว์บากูชิลช่วยผลัดเซลล์ผิวคืนความกระชับแล้วก็ลดเลือนริ้วรอย Red Cream เนื้อครีมสีแดงเต็มเปี่ยมไปด้วย Red Ginseng ซึมซาบได้อย่างล้ำลึกไม่มันไม่เหนียวเกลี่ยง่ายบางเบาแล้วก็ซึมง่ายใช้ในช่วงเช้านะคะเขามีค่ากันแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวก เนื้อครีมก็มีความบางเบาเกลี่ยง่ายซึมง่ายอย่างที่เขาบอกเนื้อครีมเมื่อทาลงไปบนผิวแล้วก็ทำให้ผิวมีความ glow ขึ้นแล้วก็มีความสดใสมากยิ่งขึ้นครีมตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นดีมากนะคะผิวแห้งต้อง love ผิวผสมอย่างเก๋เนี่ยใช้ในระหว่างวันก็จะมีความมันเกิดขึ้นมากกว่าปกตินิดนึงนะคะก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเก๋ใช้มาครบห้าวันแล้วนะคะผิวก็มีความเรียบเนียนแล้วก็มีความกระชับขึ้นผิวมีความ glow แล้วก็มีความสดใสมากยิ่งขึ้นให้ความยืดหยุ่นกับผิวได้ดีแล้วก็ริ้วรอยเล็กๆก็ดูจางลงตัวสุดท้ายนะคะ โรจูคิส Firm Poreless Red ห้า เอ็กซ์ Intensive Mask เข้มข้นด้วย Firming Serum ห้า เท่าใช้มาร์กแผ่นเดียวเท่ากับการใช้เซรั่มถึงห้าขวดน้ำมาร์คเขาเป็นสีแดงนะคะทางแบรนด์เขาให้มาถึง ยี่สิบห้า มิลลิลิตร คือให้มาแบบเหลือๆเลยพอมาร์กหน้าลงไปแล้วก็เทน้ำมาร์กส่วนที่เหลือมาปะบนใบหน้ามาทาคอทาแขนก็ยังได้อีกก็คือไม่ทิ้งนะคะใช้ให้คุ้มค่ามาร์กทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะเมื่อครบกำหนดแล้วก็ดึงมาร์กออกแล้วก็ใช้มือลูบไล้น้ำมาร์กที่ติดอยู่บนผิวให้ซึมลงไปอีกพอเปิดมาร์กออกมาหน้าดูใสเลยนะคะผิวก็มีความเรียบเนียนมีความแน่นแล้วก็มีความกระชับขึ้นผิวมีความชุ่มชื้นในทันทีแล้วก็ผิวหน้ามีความอ่อนเยาว์ขึ้นเลย ในวันไหนที่ผิวหน้ามีความเหนื่อยดูห่อเหี่ยวอ่อนล้าไม่สดใสมาร์กไปเลยนะคะผิวดูดีขึ้นเลยเก๋ชอบทั้งสามตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีมหรือว่ามาร์คเขาก็มีผลให้เห็นในเรื่องของความ glow ใสผิวใสผิวมีความสดใสขึ้นผิวมีความแน่นมีความกระชับผิวเต่งตึงขึ้นแล้วก็ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยก็ดูจางลงถ้าใช้ในระยะยาวกว่านี้เก๋ก็คิดว่าน่าจะเห็นผลในเรื่องของริ้วรอยที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวอ่อนเยาว์ได้จริงเก๋ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชมกันยังไงก็กดกระดิ่งไว้รอเลยนะคะคลิปหน้ามีอะไรจะมาแนะนำกันอีกฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ